สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อ เมนูช่วง สายๆจักหน่อยเพื่อนจ๋า อยากกินหวานๆมะม่วง ต้นหลังบ้านเราเองเพื่อนจ๋าหลานสาวปลูกไว้เดินเพื่อน ใกล้จะหมดละเหลือสามสี่ลูก <coughs> ช่ำๆหวานๆช่ำๆ แซ่บ อืม อืม ชื่นใจ มะม่วงหวาน อืม สีสัน วันนี้ลมเย็น หน่อยนึง แป๊บนึง วันนี้ลมเย็นหน่อยนึงแต่ก็ แต่ว่าก็ยังดีเมื่อวานเพื่อนเพื่อน อืม อยากกินแบบผู้เดียว อืม หวานชื่นใจเพื่อน มะม่วง มะม่วงสีทอง อืม มะม่วงสุก มาจากมาเด้อ ปีนี้กินมะม่วงสมใจ ปีที่แล้วมะม่วง มะม่วงเป็นหนอนเยอะ ปีที่แล้วมะม่วงไม่อร่อย เพราะว่าเราเอาถุงพลาสติกไปห่อเพื่อน อืม อย่างคนรัก แต่ป่านนี้คนก็ยังรัก อาย อืม น้ำหนักขึ้นแล้วเนี่ย มะม่วง อืม เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เพื่อนจ๋า เย็นเจี๊ยบชื่นใจ กับอากาศร้อนๆด้วยจ้า อืม คิดว่าหมดไหม อิ่มเลยเนี่ย ข้าวเหนียวมะม่วงทำไม่ทัน เดี๋ยวจะทำข้าวเหนียวมะม่วงส่งท้ายเพื่อนจ๋าเพราะว่าเหลือจากต้นมันประมาณ สี่ห้าลูก อืม มะม่วงเราเองเพื่อน อร่อย หวานสุกคาต้นเลยจ้า รอให้มันหล่นก่อนค่อยเก็บ สุกฉ่ำ ขึ้นใจ อิ่มละ สาวน้อยกับพ่อเล็ก เพื่อน ว่าฟันเหลืองไหม ฟันเหลืองเพื่อนจ๋ากินกาแฟเด้อ <coughs> กินกาแฟเยอะ ชอบกินกาแฟดำเพื่อนจ๋า ฟันเหลืองแต่ก็อยาก อยากไปขัดไปไปขัดฟันเพื่อนๆแต่ว่ากลัวมันเสียวฟันอ่ะกลัวกินส้มตำไม่ได้เรื่องของเรื่องประเด็นหลักเด้อเพื่อนจ๋า ยิ้มมาแล้วฟันเหลืองเนาะ ฟันสวยนะ แต่เหลืองกินกาแฟเพื่อนๆอยากไปขัดฟันแต่ว่ากลัวเสียวฟันอ่ะกลัวกินส้มตำไม่ได้กลัวทำคลิปไม่ได้เรื่องของเรื่องเพื่อนจ๋าโอเคเดี๋ยวหาจังหวะกันเนาะโอเค ทานเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ